ดับเลย เก็บพี่เล็บเก็บ เล็บยาทิ้งมานี่ก่อน
ตัวเฮียอะไรเฮียเนี่ยคนเดียวเอง นี่ตายทุกเม็ดเลย
เอาไหม
มันก็ไม่ตายนี่แบบเนี้ย
ต้องให้มันออก
กูโดดติดอะตรงนั้นอะกูเห็นเลยอะ
ยังไม่เปลี่ยนมีพี่เลย
เออช่างมันเถอะ อะไรอะ อะไรอะ ทำอะไรอะ
โอเคพี่โอเคโอเค แป๊บแป๊บ
ไอต่อไอต่อดูกูดูมัน ไอต่อ กูออกจากโลกก่อน
รหัสไหนวะ
เฮ้ย
มันบอกมันชนะพี่ชิวๆเลยมันแอคจัดอุ้ยมันน่าโดนกูอ่ะ
สวยพี่
ไปเก็บดิ
อุ้ย
มันยิงอะไรจังวะ
พี่เดี๋ยวแล้วพี่เปลี่ยนเป็นวีอะไรอะ
จะรู้ไหมล่ะมือกูดีกว่าไปเปล่า เซิร์ฟไหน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  เซิร์ฟไหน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 ตบแบนไปเลย เซิร์ฟไหนตบแบนเอาดิ
เชี่ยกูโลกจังวะกล้องตั้งแต่กูแตกเลย
แล้วพี่ได้วีอะไรน่ะวีอะไรน่ะ
ไม่มีวีกูต่อให้
โอ้ไปใส่บีก่อนดิพี่
เมื่อกี้กูชนะไม่มีวี
วีช่วย ช่วยเยอะนะแบบลูกกระสุนมันตรงนะพี่แล้วกระจายอ่ะ ยิงชิวเลยนะพี่เขาได้วีมาเนาะ
ได้แล้วเนี่ยกูบอกแล้วกลนะกูชิวเลย กูได้รัวๆกูบอกเลย มันคือใครวะตอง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 เนี่ยไอต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาพี่
ไอต่อ ไอ้นะกล้อง
เดี๋ยวมาพี่น่าจะ พวกเครือเครือไอ้ไทม์มั้ง มันจะมีไอ้ไทม์แล้วก็เฟซที่ชื่อธนธนพัฒน์อะไรสักอย่างไม่รู้อะ
อืม
เล่นด้วย
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ให้เล่นครับ
คุยกับพี่เดฟครับ
เนี่ยครับก็ผมพี่เดฟครับไม่ได้เปล่า
มันตบกูรัวๆเลยเก่งทนายยังพอมันแอคอ่ะกูเล่นไม่เป็นอ่ะมากูรัวๆเลย
มาพี่เก่งเอามาดิไม่ผมตบนะพี่
ใครนะ
กูได้แล้วเนี่ย
เอ้ยได้หนึ่งโหเซตละร้อยอะพี่ได้สามร้อยละ